เอาไปแล้วคืนมา
ว่างไงนะเสือกคือไว้ให้นังนี่
คือกระยานี่ตอน
ก็เจ้าต่อกันอยู่พี่น้อง
หมดแล้ว6,000
ง้อเหลี่ยใหญ่ โอ้ยง้อแม่ตัวนี้เนาะ
มันมาน
แม่ม่านบ่
มัน
ม่านเนาะ
สงสัยมันมานอยู่นี่เนาะ มานเอาเปลี่ยนมันไปเปลี่ยนเนาะ มานเรา เปลี่ยน
แม่บางไง
มันขุนไม่ได้มันมาน 4,000แล้ว
เท่าไหร่24บ่หรือ3
37ครับ
โอ้37,000พี่น้อง
แม่น
ห้อยเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ เป็นงัวเล่
ร่องได้ครับ
งัวเล่37,000โอ้ขามันบักไงแม่แข้งขามัน
หาค่าน้ำมันรถได้
โอ้ยมันหนัก
4,000อุดเอา4,000 4,000
ต้อง4,000นี่ พ่อขายเนี่ย
พอขายมันได้ไหมเอาไปเปลี่ยน
เอา200ไป
4,200เออน้องกันอะไรเลี้ยง
อะไรเมื่อกี้
จังยับขึ้น
37
กระดักกระโดด
เพิ่นให้ 4,000
ยับ เชี่ยนะความมันแซงเจ้าดอก
พี่น้อง
เอาได้500เลยเอาขายเลยเอาขายเลย
ซื้อ6,000เพิ่นว่าทางเพิ่นอย่าเอาเอ้เด้อเพิ่นว่า เบิ่งแน่พี่น้องแข้งขามันแม่แต่มันเป็นเหลี่ยมมันนี่หนอ
มาแล้วกันเราบอกหยอก
พ่อขายหำบ่รู้ได้อยู่บ่ได้สิบ่หลายยามันก็แบ่งกันไปนะ
37เพิ่นห้องพี่น้อง37,000แต่ว่าเขาเจ้าต่อรองก่อนจะบ่รอดได้ห้อยหรอกพี่น้อง
500 5,500เสียงต่ออยู่
เขาเจ้าต่อรอง
ขายอยู่เนาะ
ถ้าตัวได้งามๆได้เขามาตลาดนายห้อยเขาเจ้าก็จ้องอยู่พี่น้อง เพิ่นจะได้37จะได้ห้อยให้34
ให้มันซักใจไปเรียก
นี่พี่น้อง ได้กันแล้วล่ะพี่น้องได้กันแล้วได้กันประมาณ34 35แล้วพี่น้อง
มันก็บ่ได้หยังตัวครับมันก็รู้ตัว หั่นละ5,100หั่นละครับ
โอ้ซ้ำหน่อยเอารถ มาสวยพอเนาะ
เดี๋ยวผู้ใดซื้อ 5,100ดิ
5,100
เอา1,000เอา1,000
5,100
เอา1,000เดียว500บ่ได้
นี่เขาเจ้าซื้อต่อเห็นบ่
บ่ได้
หลังจาก
คือบ่มาเบิดทั้งลูกทั้ง
หลังจากผู้
อย่าเว้าหน้าตาน่ะ
หลังจากได้ห้อยซื้อไป5,000เพิ่นก็ซื้อต่อ
เอา1,000
เป็น36
เอา7,000ก็ซื้อเลยครับ
900นึง
จับเสือกเมื่อกี้นี่ได้กำไร1,000พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเขาเจ้าต่อรองกันเขามันตลาด ผู้หามาเนี่ยบ่ได้หลายเท่าผู้จับอยู่ในตลาด ผู้จับอยู่ในตลาดนี่แป๊บเดียวได้กำไรเป็นพันพี่น้อง35กับ100เพิ่นก็ไปขาย36บาทกำไร1,000สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันอังคารพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านนาล้อมเด้อพี่น้องเด้อบ้านนาล้อม ตำบลต้นพึ่งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวพี่น้อง มื้อนี้งัวก็ค่อนข้างจะมีแน่จักหน่อยแล้วพี่น้องเขาเจ้าเริ่มเอางัวเข้าตลาดแล้ว แต่ว่าราคางัวก็ยัง ส่งๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังอ่อนอยู่ ช่วงนี้ราคางัวก็อยากอ่อนแห้งอยู่พี่น้อง ผู้ใดมีงัวมีควายก็จะเผาขายพี่น้องตึงไว้ก่อนพี่น้องตึงไว้สักก่อนเด้อเกษตรกรเฮา เพราะว่าได้ยินข่าวว่าทางรัฐเพิ่นมีโครงการ โคล้านครอบครัวอยู่พี่น้อง โคล้านครอบครัวล้านครอบครัวครอบครัวละ2 ตัวนี่ มีการซื้อขายงัวพวกงัวกันอยู่ ภายในประเทศนี่2 ล้านโตเลยพี่น้อง ถ้ามีคนซื้อหลายงัวมันก็ราคางัวมันก็ขยับขึ้น เพราะว่าเพิ่นมีโครงการให้ ประชาชน อัน ซื้องัวไปเลี้ยงครัวเรือนละ2 ตัว คือได้เงินจากรัฐบาลพี่น้องรัฐบาลเพิ่นให้เงินมาปล่อยกู้ให้กู้เงิน คุณยืมเงินไปซื้องัวเลี้ยงบ่มีดอกภายใน4 ปีครอบครัวหนึ่งบ่เกิน40,000 บาท แต่ว่าผู้ที่ ผ่านทางคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านเงินที่ผ่านเข้ามาในกองทุนหมู่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านบริหารพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดที่ ได้เงินมาซื้องัวนั่นก็ต้องเป็นสมาชิกของเงินล้านนะพี่น้องเด้อเงินสมาชิกกองทุนหมู่บ้านนะอันนี้อันได้เป็นสมาชิกก็สามารถกู้ยืมได้พี่น้อง เพิ่นว่าเริ่มโครงการในเดือนตุลา วันที่1 ตุลา เริ่มโครงการ หาซื้องัวได้พี่ใดมีงัวก็จะเผาขายออกพี่น้องตึงไว้ก่อน ถ้ามันถือแห้งก็ตึงไว้ก่อน รอเดือนตุลาเขาเจ้าสิออกหาซื้องัว คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านจะออกเลาะซื้องัวซื้อควาย ให้สมาชิกเลี้ยง งัวมันก็สิราคาขยับขึ้นจะเผาขายถิ่มขายเสียเด้อพี่น้องเด้อ
มันละขยับอยู่บ่
โครงการตุลาแล้วจะมีโครงการโคครอบร้านครอบครัวนะ ถ้ามีรัฐบาลมาซื้อซอยนี่มันควายมันงัวมันสิราคาขึ้นหมดเด้ นี่พี่น้อง เริ่ม1 ตุลาพี่น้องเริ่ม1 ตุลา ผู้ใดมีงัวก็กักไว้ก่อนเลี้ยงไว้พี่น้องเลี้ยงให้มันอ้วนๆน้ำงามไว้ไว้ถ้าขายช่วงเดือนตุลาเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาเมื่อนี้สิพาเขามา สอบถามราคา งัวพี่น้อง อันนี้แม่ลูก แม่ลูกของไผล่ะนี่ เจ้าของบ่อยู่เนาะ งัวไทย
มันนั่นคักมันแห้งคัก
งัวพื้นเมืองพื้นเมืองพี่น้อง
บอกตรงๆมันบอกบ่ได้
เจ้าของบ่อยู่ เขาไผล่ะแม่ลูกนี่ ของหนูเนาะ จักบาทล่ะ ราคา43,000ราคา43งัวอันแม่ลูกเลยเนาะ ลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ล่ะ โอ้ลูกแม่อย่างดีพี่น้อง ลูกแม่ ลูกออกสีเหลืองราคา43แม่มันสมหน่อยไปนี่ โอ้แม่สมแล้วเนาะ
หัวแม่ลูกไฟเนาะหัวลาดกินนมจ้ะ
แม่ก็สมแล้วเรียบร้อยพี่น้อง สมได้ยังมือเหรอ ตุลาเนาะ พี่น้องคุณว่าสมแต่เดือนตุลา21 ตุลา สมอเมริกาไว้พี่น้อง ตุลาแต่หลายเดือนแล้วเนาะ ราคาอยู่เท่าไหร่ก็
43
ราคา43ราคานี่ต่อรองได้ ห้องห้อยห้องอัน
ต้อย
ของห้อยต่อย <laughs> ของห้อยต่อยเด้อพี่น้องแล้วเบอร์โทรติดต่อเบอร์
062
062
167
167
3171
3171นะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นพี่น้องนี่ลูกเพิ่นนี่ ลูกเพิ่นพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นของมันหรอกเนาะ
อันนี้บ่แม่น
บ่นึกว่ามันแม่นตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่นี่เด้อพี่น้องเด้อ43,000พี่น้อง43,000ราคาต่อรองเอา แม่ลูกพี่น้องลูกตัวแม่ ของหอยต่อยทั้งดงคำโพพุ่นล่ะ จักบาทละนี่ราคาเพิ่น
ตัวนี้บ่ครับ 3,500ครับ 33,500
โอ้ 33,500
ครับ
อันมุ่นก็แม่นราคาเดียวกันบ่
แม่นครับราคาเดียวกัน
โอ้
ต่อได้เบิดมือ
33,500เนาะ สายเล่พี่น้องสายคุณ นี่ก็แม่น
แม่นครับ
ราคาเดียวกันเบิด โอ้ราคาเดียวกันพี่น้องนี่ก็แม่นเนาะ จักตัวมาทั้งเบิดมื้อนี่
ประมาณ17ตัวครับ
17ตัว
ขายไปหลายตัวแล้ว
โอ้ ขายไปเกือบ10แล้วยังอยู่นี่เนาะ ราคา 33,500มาแต่ใส่เนาะ
น่าจะ101ครับ
101เนาะ
แม่นครับ
ห้อยยังซื้อ
ห้อยวาดครับ
ห้อยวาดมีเบอร์โทรบ่เนาะโทรติดต่อ
0988
0988
431
431
284
284ห้อยวาดเนาะ พี่น้องเพิ่นมี งัวเล่พี่น้องสายคุณมีแต่เล่อย่างเดียว ราคาตัวละ 33,500อันหมูนั่นดิสองตัวนั่น
หมู่นั่น 36,500
โอ้ 36,000เนาะหมูนี่เนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่าใส่ใหญ่ขึ้นจักหน่อย ใส่ใหญ่ 36,500นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือกันพี่น้องราคาเดียวกัน 36,500เป็นงัวเล่พี่น้อง นี่ก็แม่นคือกันพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันซุปนี่เพิ่นขายแล้วพี่น้องนี่ อันหมูนี่ เป็นใส่น้อยเล็กน้อย อันซุปนี่ เพิ่นขายแล้ว เพิ่นลงมาจาก101พี่น้องเพิ่นมาขายอยู่ตลาดอัน บ้านนาล้อมนี่ล่ะ เป็นงัวสายเล่สายคุณผู้ใดยังหางัวสาย คุณอยู่ก็ โทรมาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยง งัวน้อยงัวลาดเด้เนาะ
ก็บ่ลาดปานใดดอก
ราคาเท่าไหร่ล่ะ
จะได้หมื่นกับ500
10,500ราคาห้องไว้ซื้อมันนี่
เออ
ยังต่อได้อีกเนาะ
ได้น้อย
ต่อได้อีกส่งพร้อม
คือ
ส่ง
พร้อมส่งอยู่
พร้อมส่งเด้อพี่น้องเด้อ10,500
20
20 กิโลลงมานี่บ่
เออ
มันก็ส่งไกลแท้
ไว้มันซื้อแพงอยู่เนาะ
โอ้ซื้อแพง <laughs> 10,500เนาะห้องห้อยสิทธิ์เนาะเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์ห้วยมันหลายเบอร์เดียวขึ้นก็ได้
โอ้เอาเบอร์หลายเบอร์พร้อมบ่
08โอ้ยบ่ได้เว้าหลายมื้อเลยลืมมัน
โอ้ยบ้านนี่บ้านคือหาเลขที่ซื้อเลขบ้าน
081
081
747
747
8914
8914พี่น้อง เบอร์ไม่หรือจำบ่คันได้จำคันได้สนิทพี่น้อง ห้อยซิดห้อยซิด
มื้อนั้นได้ขายดิ
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่บ่
เป็นงัวแม่เนาะงัวแม่พี่น้องอันนี้เล่สายคุณ
เฮ้ยสายคุณ
สายคุณ ยังน้อยอยู่เนาะ
ยังน้อยอยู่เศร้าไป
8 เดือนบ่อยู่เพิ่น
8 9 เดือนนี่ละ
9 เดือนเนาะ อายุเท่าไหร่อันราคาอยู่เท่าไหร่
ราคา23,500
23กับ500พี่น้อง สายเล่สายขุนเนาะพี่น้องเด้อ23,500หรืออีกตัวหนึงพี่น้องนี่อันนี้เป็น งัวไทยพี่น้อง งัวเนื้อ
ตัวเนื้อ14,500
โอ้เศร้า14เนาะ
14ได้ตัวนี้มอ
14,500พี่น้อง เป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็นการเป็นงานแล้วโทรมาโลดพี่น้องมาต่อรองห้อยลิตรเนาะ
ห้อยลิตรบาลิตร
เบอร์โทรเขาเบอร์
095
095
646
646
4328
4328เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาโลดพี่น้องมาต่อรองเอาเป็นงัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อ
เอาแม่แก้ว
งัวเนื้องัวเนื้อ แม่พานลูกเลยเนาะ มันเสื่องเลยวะนี่
หมดจักครับยังอีดอก
โอ้ เป็นแม่พานลูก
ลูกตัวนึง
มันมีตำหนิหยังเนาะ
บ่ครับ
เพิ่นว่าได้ลูกนึงแล้วว่าซั่น เป็นงัวแดง แข้งดำ แข้งดำเครื่องบ่ดำไปได้เนาะ เป็นงัวเครื่องอม แต่ว่าหันบ่ทันได้เสื่องเลยเนาะ เป็นงัวท้องว่างพี่น้องราคาอยู่ที่38,000ราคาบวกเขาส่งเราไปนี่
ต่อรองได้ครับ
โอ้ยังต่อรองได้นิดนึงเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นว่า38,000ต่อรองได้หน่อยนึง ให้โก้เลยเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
080
080
7677
7677
418
418ห้อยโก้ทั้งโคนพี่น้อง มาจากตัวแล้วมื้อนี่ มาสองตัวเนาะ อันนี้ตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวผู้ครับ
โอ้ผู้ตัวนึงพี่น้อง
เซาซีครับ
สายขุน 24,000 24,000เด้อพี่น้องเด้อราคาต่อรองได้อยู่ ห้อยโก้ห้อยโก้ผู้ใดสนใจแล้วโทรเขามาต่อรองเอาพี่น้อง เป็นงัวไทย งัวไทยงัวโคมพี่น้องแม่ลูกลูกผู้ ลูกยกตัวเลยเหรอลูกมันนะ
ประมาณ2 ตัวครับ
ลูกได้สองเลยเนาะ
ครับผม
เป็นงัวไทยงัว พื้นเมืองเฮาล่ะพี่น้องราคาอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ
ห้อง20,000ครับห้อง20,000
20,000เนาะราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
086
086
026
026
8130ครับ
8130พี่น้องห้อยโลดห่างโลดทั้งคนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวแม่ลูกงัวไทยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเบิ่ง ราคา20,000เพิ่นว่าต่อรองเอาพี่น้อง แม่ลูกกันเจ้าเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ของห่างโลดเพิ่นว่าราคา23เป็นลูกแรกบ่
ลูกตัวที่สองคือกัน
ลูกที่สองคือกันลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกสองลูกผู้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวผู้ ราคา23
ครับผม
ราคา23,500พี่น้องราคาต่อรองเอาของทางโลดเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์เมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเจ้าเดียวกันผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาโลดพี่น้อง ใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเอา23,500พี่น้อง ราคาห้องไว้ซื้อดอกคนต่อได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อค่า49เพิ่นว่าแม่ลูกแม่บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ลูกเก่งนี่คนน่ะ
โอ้ลูกจักตัวเหรอ ลูกสองพี่น้อง เครื่องดำอย่างดีเพิ่นเด้อเพิ่นน่ะ ลูกก็ลูกแม่เนาะ
ลูกซุปเปอร์แมน
โอ้ลูกซุปเปอร์แมนพี่น้อง แม่นี่สูง104พี่น้อง
ครับประมาณ
104 140พี่น้องราคา 49ราคานี่ต่อได้อีกอยู่
49 49ครับ ต่อได้อีกครับ
ของห่างเจ๊เนาะ
ครับผม
เบอร์เดียวบ้านนี่
086
086
281
281
1739
1739เด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเลี้ยงพี่น้อง งัวเลี้ยงไปไปไป ลูกก็ลูกตัวแม่ย่างดีแม่บางใหญ่พี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อของห่างเจ๊พี่น้องทั้งวาริชภูมิ ขายดีพี่น้องเพิ่นเอามามาจาก101เอางัวมาเกือบเช้าขายเกือบเบิดพี่น้อง งัวเล่ ขายเล่ขายดีอยู่